สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล วันนี้ผมเลิกงานแล้วนะครับ ซึ่งเวลาเลิกงานผมก็จะเป็น 15:15 น.นะครับ เริ่มเข้างานก็ประมาณ 5:50 น.นะครับ วันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศระหว่างเดินทางกลับบ้านมาให้ชมนะครับ ในสวนผมก็จะมีทั้งสวนอะโวคาโด แล้วก็สวนกล้วย แล้วก็จะมีน้อยหน่า น้อยหน่าไม่เยอะครับ น้อยหน่ามีประมาณไม่ถึงน่าจะไม่ถึง10ไร่ ส่วนกล้วยก็จะมีประมาณ 1/3 ของอะโวคาโดครับ ส่วนคนไทยที่ได้ทำงานก็จะเป็นสวนกล้วยครับ แล้วก็จะมีคนไทยที่ผมมาขับแทรกเตอร์ให้กับชาวฟิลิปปินส์ก็จะเป็นสวนอะโวคาโดก็จะมี2คนครับ มีผมกับพีรยุทธ์ อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทาง โดยบาลาไบก็จะมารับก็จะเป็นรถ UTV นะครับ รถที่ใช้วิ่งในสวนกล้วย สวนอะโวคาโด อันนี้ก็จะเป็นรถ แต่ส่วนมากผมก็จะขับรถแทรกเตอร์กลับ แต่วันนี้ไม่ได้เอารถแทรกเตอร์ลงมานะครับ ก็จะเป็นรถบาลาไบมารับ UTV อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนกำลังเตรียมตัวที่จะกลับบ้านครับ กลับบ้านก็ห่างจากที่พักไม่ไกลครับ ประมาณน่าจะประมาณ2กิโล 2กิโลได้ ขึ้นไปก็มองเห็นนะครับ ไปตรงบริเวณตีนเขาก็จะเป็นหมู่บ้านที่พวกผมอาศัยอยู่ เป็นหมู่บ้านเป็นคิวบูธนะครับ คิวบูธกาบี้ ส่วนของคนไทยกล้วยมารับก็จะเป็นรถตู้นะครับ รถตู้ฮุนได รถตู้ฮุนไดก็จะมีหลายส่วนครับ ของแคมป์นี้ส่วนมากจะไม่มีรถจักรยาน ไม่มีรถจักรยานหรือว่านั่งอังกาล่ากลับเหมือนแถวภาคใต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่บาลาไบมารับแต่ละจุดละจุดละจุด เราแจ้งไปว่าเราอยู่จุดไหนทำงานถึงตรงไหนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรากกล้วยนะครับ เพิ่งตัดเสร็จ อันนี้ก็ขี่ผ่านก็จะเป็นด้านขวามือก็จะเป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ซ้ายมือก็จะเป็นสวนน้อยนา ที่เมื่อเช้าผมไปฉีดดอกน้อยนานะครับ นี่ครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางในสวนนี่แหละครับ แต่ว่าพอประมาณสัก1กิโลหรือ2กิโลเนี่ยก็จะเป็นถนนใหญ่ ถนนลาดยางเหมือนบ้านเรานั่นแหละครับ เขาก็จะเลี้ยวเข้าบนในหมู่บ้าน หมู่บ้านที่นี่ส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเนินเขา อยู่บนภูเขานะครับ เป็นเนินเขาแล้วก็เขาจะเจาะน้ำมา อันนี้เป็นประตูที่ใช้แอปในโทรศัพท์เปิดนะครับ คล้ายๆเหมือนเราเอาเบอร์โทรเข้าแล้วประตูก็จะเปิดออก ใครมีแอปก็ส่วนมากคนที่ขับแทรกเตอร์ครับจะได้มีแอป อันนี้ก็จะเลี้ยวขึ้นไปบนหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ก่อนทางเข้าก็จะมีไฟแดงแล้วทีนี้ คนที่อยู่เลนในนะครับ จะได้ไปก่อน ถ้าเกิดเจอทางแยกนะครับ คนที่อยู่เลนในเลนที่ผมวิ่งอยู่นี่ครับ เลนที่พลไบค์ขับอยู่ จะได้เลี้ยวเข้าไปก่อน ส่วนเลนที่ออกมาจากทางหมู่บ้านจะได้ออกมาที่หลังนะครับ ต้องรอให้รถฝั่งนี้หมดก่อน ส่วนเลนตรงก็ปกติครับ เราก็ดูก่อนว่ารถเลนตรงนี้ จะผ่านไปหมดหรือยัง ถ้าผ่านไปหมดแล้วเราก็ ชะลอก่อน จะเลนขวามือนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ต้องรอให้ฝั่งของผู้คุมไปก่อนนะครับ ถึงจะได้ออกมา ก็ถือว่าไม่ไกลครับจาก แคมป์ที่เราอยู่ ฝากกดไลค์กดติดตามท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ส่วนมากผมลงก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็ อาจจะมีเที่ยวบ้าง แล้วก็จะเป็นการใช้ชีวิตต่างๆในแคมป์ คนงานแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ขอบคุณครับ